สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องแผนภาพเวนและเอกภพสัมพัทธ์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง บอกสมาชิกของเซตเมื่อกำหนดแผนภาพเวนให้ได้ สอง บอกความหมายของเอกภพสัมพัทธ์ได้ สาม เขียนแผนภาพเวนแทนเซตได้ และ สี่ รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ แผนภาพเวนในการแก้ปัญหาต่างๆด้วยเซต นักคณิตศาสตร์สองท่านคือจอห์นเวนและเลโอนาร์ดออยเลอร์นะคะ พบว่าการเขียนแผนภาพแทนเซตจะช่วยสื่อความคิดทำให้เห็นภาพของปัญหาชัดเจนขึ้น ซึ่งแผนภาพออยเลอร์จะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเซตที่เกิดขึ้นจริงหรือมีอยู่จริง ส่วนแผนภาพเวนจะแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเซตที่สามารถเป็นไปได้ทั้งหมด โดยไม่คำนึงว่าสามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่นะคะ ในอดีตนิยมเรียกแผนภาพแทนเซตว่าแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ เพื่อเป็นเกียรติแก่นักคณิตศาสตร์ทั้งสอง แต่ในปัจจุบันเรียกแผนภาพดังกล่าวว่าแผนภาพเวน เนื่องจากแผนภาพเวนและแผนภาพออยเลอร์มีความแตกต่างกันตามที่กล่าวมาข้างต้น บางครั้งเพื่อความสะดวกจะเรียกอย่างสั้นๆว่าแผนภาพนะคะ แผนภาพเวนจะหมายถึงแผนภาพที่ใช้รูปปิดใดๆแทนเซต อาจเป็นรูปเหลี่ยมต่างๆ วงกลม วงรี หรือรูปปิดอื่นๆ ซึ่งโดยทั่วไปจะใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแทนเอกภพสัมพัทธ์ และใช้วงกลมหรือวงรีแทนเซตใดๆในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เอกภพสัมพัทธ์คือเซตที่กำหนดขอบเขตของสิ่งที่ต้องการศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดนะคะ สามารถเขียนแทนได้ด้วยตัว U นะคะ ตัวอย่างการเขียนแผนภาพแทนเซตนะคะ จากรูปภาพนะคะจะเห็นว่าเอกภพสัมพัทธ์ประกอบไปด้วยสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า และยังจะเห็นว่าภายในวงกลมของเซต A มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และก็ สาม นะคะ ตัวอย่างการเขียนแผนภาพแทนเซตนะคะ ข้อที่หนึ่ง กำหนดเอกภพสัมพัทธ์คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึง สิบ นะคะ กำหนดเซต A คือ สอง สี่ ห้า และ หก และเซต B คือ หนึ่ง สาม ห้า นะคะ จะเขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เราจะเห็นว่าในโจทย์กำหนดมามีเซต A กับเซต B ดังนั้นเราวาดวงกลมนะคะ ที่เป็นแทนเซต A กับเซต B นะคะ ในเอกภพสัมพัทธ์มีอะไรบ้าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ดังนั้นก็จะมี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็ สิบ นะคะ ทีนี้มาพิจารณาเซต A กับเซต B มีสมาชิกที่ซ้ำกันไหมคะ เมื่อเราพิจารณาแล้วเราจะเห็นว่าเซต A กับเซต B มีสมาชิกที่เหมือนกันก็คือห้า เพราะฉะนั้นเราเขียนเลขห้าในพื้นที่ทับซ้อน A กับ B นะคะ แล้วก็มาดูว่าในเซต A มีสมาชิกตัวใดบ้างนะคะ ก็จะมีสอง มีสี่ มีหกนะคะ เซต B ก็จะมีหนึ่ง แล้วก็สามนะคะ ทีนี้เราจะเห็นว่าในเอกภพสัมพัทธ์ ยังมีสมาชิกที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ลงในเซต A กับเซต B เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนให้หมดโดยเขียนนอกเซต B กับเซต A นะคะ ก็จะมีศูนย์ มีเจ็ด มีแปด มีเก้า แล้วก็มีสิบนะคะ ตัวอย่างถัดมาข้อสอง กำหนดเอกภพสัมพัทธ์คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆจนถึงสิบ กำหนดเซต A คือหนึ่ง สอง สาม และสี่ และกำหนดเซต B คือห้า หก และก็เจ็ดนะคะ เราก็สามารถเขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ ก็คือสร้างสี่เหลี่ยมเอกภพสัมพัทธ์ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีเซต A กับเซต B นะคะ กำหนดขึ้นมานะคะ แล้วเอกภพสัมพัทธ์ของเราก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ อันดับแรกพิจารณาเซต A กับเซต B นะคะ ว่ามีสมาชิกที่เหมือนกันหรือไม่นะคะ จะสังเกตว่าไม่มี ดังนั้นจะไม่มีสมาชิกตัวใดอยู่ในพื้นที่ทับซ้อน ระหว่างเซต A กับเซต B นะคะ ทีนี้มาดูเซต A มีอะไรบ้าง มีหนึ่ง มีสอง มีสาม แล้วก็มีสี่นะคะ ส่วนเซต B ก็จะมีห้า มีหก แล้วก็มีเจ็ดนะคะ ทีนี้ในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เรามี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็สิบนะคะ ดังนั้นเรายังไม่ได้ลงในเซต A แล้วก็เซต B ทั้งหมดที่เหลือเราต้องลงให้หมดนะคะ ก็จะมี ศูนย์ แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่ง เราสามารถได้เขียนได้อีกแบบที่สองนะคะ กำหนดเอกภพสัมพัทธ์นะคะ แล้วก็ จะเห็นว่าเซต A กับเซต B ไม่มีสมาชิกที่เหมือนกัน ดังนั้นเราสามารถเขียนเซต A กับเซต B ไม่ต้องมีพื้นที่ทับซ้อนกันก็ได้นะคะ แล้วก็ระบุไปว่าในเซต A มีอะไรบ้าง มีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่นะคะ ในเซต B มีอะไรบ้างนะคะ มีห้า มีหก แล้วก็มีเจ็ดนะคะ แล้วก็สมาชิกที่เหลือในเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ก็จะมีศูนย์ แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ ตัวอย่างถัดมาข้อที่สามนะคะ กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ กำหนดเซต A คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ เซต B หนึ่ง สาม หก แปด เซต C สาม ห้า หก เจ็ด แล้วก็สิบนะคะ สามารถเขียนแผนภาพได้ดังนี้นะคะ กรอบสี่เหลี่ยมเอกภพสัมพัทธ์นะคะ มีเซตอยู่สามเซตดังนั้นสร้าง ขึ้นมาสามวงนะคะ มีเซต A เซต B แล้วก็เซต C นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เซต A เซต B เซต C มีสมาชิกที่เหมือนกันไหมคะ จะสังเกตว่ามี อะไรคะสามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเขียนสามลงไปในพื้นที่ทับซ้อนทั้งสามเซตเลยนะคะ แล้วก็มาดูว่า มีเซตใดบ้างที่เป็นสมาชิกเหมือนกันนะคะหนึ่งจะเห็นว่าใส่ตรงพื้นที่ทับซ้อน A กับ B เนื่องจากว่าเซต A กับเซต B มีสมาชิกคือหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็พิจารณาอีกว่าตรงไหนที่ มีสมาชิกเหมือนกันบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าหก เป็นสมาชิก B กับ C เหมือนกันนะคะ ห้า แล้วก็เจ็ดเป็นสมาชิกของ A กับ C ดังนั้นก็ใส่ในพื้นที่ทับซ้อน ระหว่างเซต A กับเซต C นะคะ ที่เหลือในเซต A เซต A เหลืออะไรคะที่เรายังไม่ได้เติม จะเห็นว่าในเซต A มีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ซึ่งหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เราได้ลงไปหมดแล้ว ดังนั้นก็จะเหลือเก้านะคะ เซต B เราลงหนึ่ง สาม หกแล้ว ดังนั้นก็จะเหลือแปดนะคะ แล้วก็เซต C ลงสาม ลงห้า ลงหก ลงเจ็ดไปแล้ว ดังนั้นก็จะเหลือสิบนะคะ แต่ในเอกภพสัมพัทธ์ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นเราต้องลงให้หมดนะคะ ก็จะเหลืออะไรคะ เหลือสองแล้วก็สี่นะคะ ตัวอย่างที่สี่นะคะกำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบเก้านะคะกำหนดเซต A มีสาม มีเจ็ด สิบสาม สิบเจ็ด ยี่สิบสาม เซต B มีสอง มีห้า มีเจ็ด เซต C นะคะ มีสอง มีเจ็ด มีสิบเอ็ด มีสิบเก้า แล้วก็ยี่สิบเก้านะคะ เราก็จะสามารถเขียนเป็นแผนภาพนะคะ คือสร้างกรอบสี่เหลี่ยมเอกภพสัมพัทธ์ขึ้นมานะคะ แล้วก็สร้าง วงกลมสามวง เนื่องจากมีสามเซตนะคะกำหนดเซต A เซต B แล้วก็เซต C ลงไปนะคะ พิจารณาว่ามี เซต ที่สมาชิกซ้ำกันไหมคะ มีทั้งสามเซตไหมคะ มีก็คือเจ็ดนะคะ เราก็ใส่เจ็ดลงไปตรงพื้นที่ทับซ้อน ระหว่างเซต A เซต B แล้วก็เซต C นะคะ แล้วพิจารณาว่ามี เซตไหนที่มีสมาชิกเหมือนกันอีกไหมคะ เช่นว่า A กับ B ไม่มี A กับ C ไม่มี แต่มี B กับ C คือ สองนะคะ ทีนี้พื้นที่ทับซ้อนกันเราลงหมดแล้วนะคะ ทีนี้มาดูที่เซต A เซต A เราลงเจ็ดไปแล้ว ดังนั้นก็จะเหลือสาม สิบสาม สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบสามนะคะ เซต B เราลงเจ็ดกับสองไปแล้ว ดังนั้นก็จะเหลือแค่ห้านะคะ ส่วนเซต C นะคะ ก็จะเหลือสิบเอ็ด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบเก้านะคะ ต่อมาตัวอย่างที่ห้านะคะกำหนดให้ เอกภพสัมพัทธ์ประกอบด้วย x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก และ x น้อยกว่าสิบนะคะ เซต A เป็นเซตที่ประกอบด้วย x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่าหกนะคะ แล้วก็เซต B เป็นเซตที่ประกอบด้วย x โดยที่ x เป็นตัวประกอบของหกนะคะ ทีนี้เป็นเซตที่ให้แบบบอกเงื่อนไขมานะคะ เราต้องมาแจกแจงก่อนนะคะว่ามีสมาชิกใดบ้างนะคะ ตัวที่เอกภพสัมพัทธ์เขาบอกว่า x เป็นจำนวนเต็มบวกและ x น้อยกว่าสิบเราก็สามารถแจกแจงได้ว่ามีหนึ่งมีสองมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ ส่วนเซต A เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่าหกดังนั้นก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ เซต B เป็นตัวประกอบของหกดังนั้นก็จะมีหนึ่งมีสองมีสามแล้วก็หกนะคะ เมื่อเราแจกแจงเสร็จแล้วแล้วก็นำมาเขียนเป็นแผนภาพนะคะ สร้างสี่เหลี่ยมเอกภพสัมพัทธ์นะคะ มีสองเซตก็สร้างสองวงนะคะ ของเซต A กับเซต B นะคะ พิจารณาสมาชิกที่ซ้ำกันของเซต A กับเซต B ก็จะมีหนึ่งมีสองแล้วก็มีสามนะคะ ดังนั้นเซต A หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือสี่กับห้านะคะ เซต B หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว ดังนั้นก็จะเหลือหกนะคะ แต่ในเอกภพสัมพัทธ์ยังมีสมาชิกเหลืออยู่ ดังนั้นเราต้องใส่ให้ครบนะคะ ก็จะเหลือเจ็ด เหลือแปด แล้วก็เก้านะคะ ต่อมาตัวอย่างที่หกนะคะ กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือเซตที่ประกอบด้วย x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่าสิบหกนะคะ เซต A คือเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่ที่มีค่าน้อยกว่าแปดนะคะ เซต B เป็นเซตที่ประกอบด้วย x โดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่าสิบห้านะคะ แล้วก็เซต C เป็นเซตที่ประกอบด้วย x โดยที่ x เป็นตัวประกอบของแปดนะคะ ทีนี้ก็เป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขเหมือนเดิม ดังนั้นเราต้องมาแจกแจงก่อนว่าสมาชิกในแต่ละเซตมีอะไรบ้างนะคะ เอกภพสัมพัทธ์เขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่าสิบหก ดังนั้นเราก็จะแจกแจงได้ว่าเอกภพสัมพัทธ์มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆจนถึงสิบห้านะคะ เนื่องจากเขาบอกว่าน้อยกว่าสิบหก ดังนั้นก็ถึงแค่สิบห้านะคะ ส่วนเซต A เขาบอกว่าเป็นจำนวนคี่ที่มีค่าน้อยกว่าแปด เป็นจำนวนคี่ที่มีค่าน้อยกว่าแปดนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดนะคะ ในตัวของเซต A นะคะ ขอเพิ่มเติมนะคะ เป็นจำนวนคี่บวกนะคะ ที่มีค่าน้อยกว่าแปดนะคะ ส่วนเซต B เป็นจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่าสิบห้าจำนวนเฉพาะที่น้อยกว่าสิบห้ามีอะไรบ้างนะคะมีสองมีสามมีห้ามีสิบเอ็ดแล้วก็มีสิบสามนะคะ ส่วนเซต C x เป็นตัวประกอบของแปดตัวประกอบของแปดมีอะไรบ้างคะมีหนึ่งมีสองมีสี่แล้วก็มีแปดนะคะทีนี้เราก็สามารถมาเขียนแผนภาพได้แล้วนะคะ ก็กำหนดกรอบเอกภพสัมพัทธ์ขึ้นมานะคะ ก็วาดรูปวงกลมสามรูปนะคะเนื่องจากมีสามเซต ก็กำหนดเซต A เซต B เซต C ทีนี้พิจารณาสามเซตว่ามีสมาชิกที่เหมือนกันไหมคะ ไม่มีเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่ามี สมาชิกในเซตใดบ้างที่มีสมาชิกเหมือนกันนะคะก็จะเห็นว่า A กับ B นะคะเซต A กับเซต B จะมีสามกับห้านะคะ เซต B กับเซต C ก็จะมีสองนะคะ แล้วก็เซต A กับเซต C ก็จะมี หนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูเซต A เซต A ไปแล้วคือหนึ่ง สาม ห้าดังนั้นเหลือเจ็ดนะคะเซต B สาม ห้า สองไปแล้วดังนั้นเหลือสิบเอ็ดแล้วก็สิบสามนะคะส่วนเซต C มีหนึ่งมีสองไปแล้วดังนั้นก็จะเหลือสี่กับแปดนะคะแต่ว่าในเอกภพสัมพัทธ์เรายังเหลืออยู่นะคะที่ไม่ได้อยู่ในเซต A เซต B หรือเซต C นะคะ เราต้องใส่ให้หมดนะคะก็จะมีหก เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่แล้วก็สิบห้านะคะ หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะครูก็มี ใบงานให้นักเรียนทำนะคะก็คือใบงานที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ เรื่องแผนภาพเวนและเอกภพสัมพัทธ์นะคะ ก็จะมีอยู่จำนวน สี่ข้อนะคะให้นักเรียนเขียนแผนภาพเวนแทนเซตนะคะ ก็จะมีสี่ข้อแล้วก็จะมีลิงก์ใบงานใบความรู้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะให้นักเรียนศึกษาแล้วก็ ทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ให้ความร่วมมือในการเรียนเป็นอย่างดีนะคะ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์ครั้งหน้าก็จะได้เจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ